อยากจะขายก๋วยเตี๋ยวหรือว่าชอบทำก๋วยเตี๋ยวกิน ใช้หม้อหุงข้าวทำก็ได้ครับทำยังไงให้น้ำซุปอร่อย ทำยังไงให้ลูกค้าติดใจและสามารถขายได้ สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมมีคลิปดีๆจะมาแนะนำนะครับเพื่อนๆที่ ดูในคลิปแล้วสนใจที่อยากจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวหรือว่าบางคนที่ติดตามผมนะครับในเพจนะครับช่องเต๋าแตกซิกครับมีกำลังใจนะครับติดตามไปทั้งหมดก็ ผมไปดูเมื่อคืนนี้รู้สึกว่าจะเป็นแสนเอ้ย200,000กว่าละ260,000ละครับโอเคคนที่ติดตามผมนะครับมีเพื่อนมีพี่น้องมีญาติอยากจะขายก๋วยเตี๋ยวหรือว่าชอบทำก๋วยเตี๋ยวกินเราชอบทำก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับลองสั่งซอสแตกซิกไปดูนะครับผมจะพาทำวันนี้ทำยังไงผมจะทำเหมือนที่ผมทำขายอยู่ทุกวันนี้แหละครับแต่ผมจะจำลอง ผมจะทำหม้อเล็กๆครับเพื่อนๆที่ติดตามผมบางคนก็อยู่หอบ้างเช่าบ้านอยู่บ้างครับไม่ได้อยู่บ้านส่วนตัวแล้วจะมีหม้อใหญ่ๆจะมีถังแก๊สก็ไม่มีครับแต่หม้อหุงข้าวมีโอเคผมจะพาทำใช้หม้อหุงข้าวทำก็ได้ครับผมทำไม่ยากนะเพื่อนๆนะเวลาทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย วิธีการทำเหมือนในคลิปผมนี่แหละครับแล้วก็วิธีการตุ๋นเนื้อก็ทำแบบนี้แหละครับทำยังไงให้น้ำซุปอร่อย ทำยังไงให้ลูกค้าติดใจและสามารถขายได้ผมจะพาทำแบบนั้นแหละที่ผมทำอยู่ครับเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านอยู่ที่สั่งซอสแตกซิกไป คือเวลาใช้ซอสแตกซิกมันดีอย่างหนึ่งคือไม่ต้องไปซื้อน้ำมันหอยชูรสรสดีน้ำตาลกรวดน้ำตาลทรายน้ำกระเทียมดองน้ำมันหอยเยอะแยะกว่าจะทำน้ำซุปให้อร่อยแต่มันใช้ซอสหลายตัว ใช้วัตถุดิบหลายตัวแต่ของผมเนี่ยบอกตรงๆเลยว่าใช้ซอสแตกซิก ใช้ซอสแตกซิกแค่ขวดเดียวครับจบเลยครับแต่ปริมาณต้องเป็น1:10ครับแล้วจากอยากให้หอมก็ใช้เครื่องเทศตัวนี้เครื่องเทศ ตัวนี้จะมีความหอมหอมจริงๆครับผมท้าได้เลยว่าหอมหอมกว่าที่ทำอยู่ทุกวันเนี้ยที่เพื่อนๆทำอยู่ลองเอาไปเปรียบเทียบกันดูก็ได้หลายคนซื้อไปแล้วทำแล้วเปิดร้านได้ด้วยผมจะพาทำนะครับวันนี้โอเคมาดูขั้นตอนในการทำวัตถุดิบเรามีอะไรบ้างไปตลาดไปซื้อรากผักชีมา ซื้อรากผักชีซื้อข่าสดมาครับพอซื้อมาเสร็จปุ๊บใครไม่มีเครื่องปั่นให้ละเอียดแบบนี้นะครับในเครื่องปั่นเนี่ย ผมปั่นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เอาอะไรมาปั่นเอากระเทียมกลีบมาปั่นกับรากผักชีน้ำ5 ลิตรใช้กระเทียมประมาณสักแค่ขนาดนี้ก็พอแล้วครับประมาณขนาดนี้นะครับเนี่ยตักไปเลยครับสัก3ช้อนเนี่ยประมาณ3ช้อนเนี่ยก็ได้ปั่นแล้วก็เทน้ำใส่ไปในโถปั่นนะรากผักชีประมาณสักเนี่ยประมาณสัก 4-5 ต้นขนาดนี้ โอเคพอ หั่นเป็นฝอยๆๆๆแล้วก็ไปปั่นถ้าไม่มีเครื่องปั่นอยู่บ้านเราอาจบางคนไม่มีละอยู่หอใช้โคกตำ ใช้โคกตำก็ได้ถ้าไม่มีโคกตำ ใส่ถุงพลาสติกนี่แหละครับทุบให้ละเอียดเลยครับอย่าซอยอย่าทุบแบบนี้ทุบยังไงให้มันป่นที่สุดเท่าที่จะป่นได้มันจะมีความหอมเวลาจะเรามาใส่ในน้ำซุปนะครับมันจะได้ผลประโยชน์เยอะมันจะได้กลิ่นเยอะครับแล้วทีนี้เพื่อนๆที่ซื้อซอสแตกซิกไปมันจะบรรจุกล่องแบบนี้ครับแล้วเสร็จปุ๊บ เครื่องเทศที่ซื้อไปซองนี้55 บาท ทำน้ำได้20 ลิตรครับตัวเนี้ยเอาไปเทใส่ถุงผักผ้าขาวบางนะเทใส่ประมาณสักครึ่งหนึ่งก็ได้ครับลองดูแล้วมันจะหอมหอมมากๆเลยตัวเนี้ยผมเทไว้ให้เรียบร้อยแล้วราดแบบเนี้ยเอามาดูขั้นตอนในการทำน้ำ5 ลิตรเพื่อนๆรู้แล้วก็ให้ไปบอกต่อคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ลองดูลองทำตามผม ขั้นตอนในการทำเพื่อนๆน้ำ5 ลิตรหม้อไฟฟ้าเพราะเราอยู่หอเราไม่มีหม้อแล้วเราไม่มีเตาแก๊สจะพาทำแล้ว เครื่องเทศซองเนี้ย หย่อนเข้าไปเลยใส่เข้าไป เราเทแล้วนะครึ่งซองเทเข้าไปคนที่อยู่หอ ครับขยี้ ผมจะขยี้ให้ดูจริงๆเราไม่ต้องขยี้ก็ได้ถ้าเราทำกินแต่ผมแนะนำคนที่ขายก๋วยเตี๋ยวเช้าๆเด็ก พอขยี้ขยี้กินมันจะออกลูกค้ามาดูดิผมไม่ต้องขยี้เลยมันเริ่มออกแล้วอ่ะโอเคไม่ต้องขยี้ละเนี่ยเห็นไหม กลิ่นเครื่องเทศมันเริ่มออกแล้ว เนี่ยเสร็จ เราใส่รากผักชีกับกระเทียมที่เราไม่มีครกเอ้ยไม่มีเครื่องปั่นเราตำมาก็ได้เนี่ยใส่ลงไปเลยแต่ถ้ามีเครื่องปั่นเหมือนผมแล้วมันจะหอมครับเทลงไปเลย เนี่ยไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะน้ำขุ่นน้ำอะไรครับมีประโยชน์สำหรับคนที่ กินเข้าไปแล้วผมบอกเลยว่ารากผักชีกับ กระเทียมมันเป็นเครื่องเทศที่สมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ตามด้วยพริกไทยเนี่ยน้ำ5 ลิตรใส่ประมาณขนาดนี้ก็พอแล้วครับนี่นะประมาณแค่นี้พอใส่ไป เราอยู่บ้านเราทำกินเอาหม้อหุงข้าวทำก็ได้เว้ยไม่มีหม้อก๋วยเตี๋ยวตามด้วยข่าซื้อข่ามาแล้ว ทุบก่อนนะทุบแบบเนี้ย ทุบแล้วใส่ไปเลย ซอส ซื้อจากไอ้เต๋ามาเนี่ยใส่ไปเลยขวดหนึ่งเพราะ ผมใส่น้ำไปแล้วเนี่ยเท่ากับ10 ขวดนี่นะ1 ต่อ 10ใส่ไปเลย10 ขวดแล้วใส่ซอสแค่ขวดเดียว เปิดฝาละใส่เลย ไม่ต้องไปใส่น้ำมันหอยไม่ต้องไปใส่น้ำปลาไม่ต้องไปใส่ฝาเขียวฝาแดง ทุกอย่างอะน้ำมันกระเทียมดองปกติเราทำก๋วยเตี๋ยวต้องใช้นะครับต้องใช้พวกนั้นแต่นี่ไม่ต้องไปใช้ ขวดเดียวจบเอาอยู่ครับ วิธีการปรุงน้ำซุปผม มีแค่นี้นะครับนะรากผักชีกระเทียมพริกไทยใส่ไว้แล้วข่าใส่ไว้แล้ว ต่อไปก็คือว่าเราจะเอาเนื้อมาใส่ละ อยากกินหมูกินเป็ดกินไก่กินแพะกินแกะเอามาต้มได้เลยครับเอามาต้มได้เลยตอนนี้ผมต้มน้ำอยู่5 ลิตร น้ำ5 ลิตร ผมได้เนื้อมา3 ชั้นเนี่ยผืนใหญ่เนี่ย ผมจะตัดนะมันใหญ่ไปมันใส่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมจะพาตัดก่อนครับ มาดูเนื้อสวยๆเนี่ยเข้ามาดูใกล้ๆเลยเนื้อผืนเนี่ยสวยไหม ครับ จะพาตัดเอาขนาดนี้ก็พอแล้วเพราะเนื้อมันเยอะนะ เดี๋ยวมันจะเพราะว่าหม้อเรามันไม่ใหญ่มากครับผมจะเอาขนาดนี้ครับ ขนาดนี้พอ แนะนำเพื่อนๆนะครับถ้า อยากกินให้อร่อยเนี่ยผมว่าเป็นเนื้อสามชั้นนะมันจะอร่อย เนื้อสามชั้นมันจะอร่อยแล้วก็มันจะทำให้น้ำซุปนี่ หอมแล้วก็หวานด้วยนะ ถ้าคนกินเนื้อถ้าคนกินหมูก็ลองเป็นพวกขั้วตับหรือเอาซี่โครงมาตุ๋น ครับ เนี่ยประมาณขนาดเนี้ยครับ ผมไม่รู้ว่ากี่โลนะมาลองชั่งดูเนื้อนี้ชิ้นนี้ผมตัดมามันกี่กิโล อ่ะเท่าไหร่ดูให้หน่อย2 โลพอดีเหรอ มา2 โลพอดีเอาขึ้นมาขึ้นมา โอเคเพื่อนๆเนื้อชิ้นนี้2 โลนะครับเนี่ยในชิ้นนี้2 โลนะน้ำ5 ลิตรผมจะใส่เนื้อตัวนี้2 โลเดือดไม่เดือดไม่เป็นไรนะเพื่อนๆนะเดือดไม่เดือดไม่เป็นไรจะต้มให้เดือดแล้วก็ใส่เนื้อก็ได้หรือยังเนื้อยังน้ำยังไม่เดือดก็สามารถหย่อนได้ผมจะใส่ให้ดูตอนนี้ไม่มีกลิ่นคาวถึงน้ำไม่เดือดก็ไม่มีกลิ่นคาวครับ เนี่ยมันพอดีเลยครับ หม้อนี้ครับ รออีกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็มาดูกันพอต้มเนื้อตึงๆแล้วก็เอาขึ้นมาหั่น เอาครับมาดูครับเพื่อนๆเราต้มได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็ประมาณสักชั่วโมงนิดๆนะครับชั่วโมงนิดๆพอเนื้อมันตึงๆเราเอาขึ้นมาหั่น พอเนื้อมันชิ้นใหญ่เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาหั่นให้ดูครับ เนี่ยพอเนื้อมันตึงๆ ขนาดนี้เราเอาขึ้นมาหั่น เวลาต้มนะครับเพื่อนๆนะ ไม่ต้องไป ต้มให้เละมากครับว่า เอาให้มันตึงๆเราขึ้นมาหั่นเพราะว่าเราจะหั่นเป็นชิ้นๆไม่จำเป็นต้องเอาเนื้อชิ้นใหญ่ๆก็ได้นะครับ ผมว่าใช้ชิ้น เล็กๆก็ได้มาตุ๋นก็อร่อยเพราะท้ายที่สุดแล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆอยู่ดีหั่นเป็นชิ้นๆ ตัวนี้เนื้อสามชั้นมันจะอร่อยมันจะหอมจะหวานเวลาตุ๋นเวลาต้มเสร็จปุ๊บความหวานนะครับมันจะออกมาจากตัวเนื้อเนี่ยนะครับที่น้ำมันไหลออกมานี่แหละมันจะทำให้น้ำซุปนี่อร่อยถึงแนะนำให้บอกว่าให้เอาเป็นเนื้อสามชั้น ถ้าทำกินเองอ่ะลองดูครับแต่ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าผมว่าใช้ตัวนี้ลูกค้าจะติดใจเหมือนที่ร้านผมนะครับ เห็นไหมตัวเนี้ย พอหั่นเสร็จปุ๊บเราก็จะไปตุ๋นอีกทีนึง เราจะตุ๋นไปเรื่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆตุ๋นไปจนกว่ามันจะนุ่ม ขณะที่เราตุ๋นเนี่ยมันจะมีไขมันลอยอยู่ข้างบนหน้านะครับไขมันลอยอยู่นี่ให้เราช้อนไขมันมันออกครับ ให้ช้อนไขมันออกคนไหนที่ติดตามคลิปผมก็จะรู้ว่าทำยังไงแนะนำเพื่อนพอตุ๋นเสร็จเนี่ยเครื่องเทศ ถุงเครื่องเทศนี่นะครับเนี่ย ถุงเครื่องเทศนี่ให้เอาออกนะ ให้เอาออก เอาออกแล้วก็เอาผงมันเนี่ยไปทิ้งแล้วก็ซักผ้าขาวบางนี่เก็บไว้ เอาไว้ใช้เพราะว่าเรายังเหลือเครื่องเทศอยู่ครึ่งซองเอาไว้ทำวันหลังผ้าขาวบางนี่ใช้ได้แล้วทีนี้มันจะมีอะไรบ้างเครื่องเทศเราก็จะมีข่า ครับข่าแก่ที่เราทุบไปในตัวเดียวเนี่ยตัวเนี้ยก็ให้เอาออกครับให้เอาออกซะ แล้วจะเหลือแต่เนื้อกับน้ำ ให้เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็น เวลาเราตุ๋นเสร็จนะครับเอาไปแช่ตู้เย็นไว้เราก็เอามาอุ่นพออุ่นเสร็จปุ๊บมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เนื้อมันจะมีความฉ่ำนะ เนื้อมันจะมีความฉ่ำมีความหวานมีความหอมของซอสของเครื่องเทศที่ใส่ไป ลองทำดูครับหั่นชิ้นแบบนี้แหละชิ้นใหญ่ๆเราทำกินเองลองดูนะใช้หม้อไฟฟ้าเนี่ยนะครับทำเอา นะ เก็บไว้ในตู้เย็นลองแช่ไว้ดูครับ ลองกินดูก่อนก็ได้นะสักถ้วยหนึ่งแล้วอีกอันที่เหลือเนี่ยเราเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ ผมบอกเลยว่าทีเด็ดจริงๆผมทำแบบนี้ลูกค้าผมเลยเยอะลูกค้าผมเลยติดใจอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับคนที่สนใจอยากจะทำก๋วยเตี๋ยวกินอยากจะทำเกาเหลาลองทำดูทำได้ทั้งหมูทั้งเนื้อทั้งแพะทั้งแกะทั้งเป็ดทั้งไก่แต่คนไหนอยากทำกินลองสั่งมาในเพจเต๋าแตกซิกนะมีอยู่ครับเพจเต๋าแตกซิกลองทักเข้ามาไม่ใช่เพจปลอมนะเอาลองทักเข้ามาดูเพจเต๋าแตกซิกครับแนะนำเพื่อนๆมือใหม่อยากทำกินที่บ้านมีหอมีห้องอยู่หม้อไฟฟ้าก็ทำได้ โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆมีคลิปดีๆมาแนะนำกันสวัสดีครับบ๊ายบาย